ในโลกของความขัดแย้งและความมั่นคงทางทหาร กองทัพไทยถือเป็นหนึ่งในกองกำลังที่มีประวัติศาสตร์และประสบการณ์อันยาวนาน การฝึกซ้อมอย่างเข้มงวดและยุทธวิธีที่ผ่านการพิสูจน์มานาน ทำให้กองทัพไทยมีความสามารถในการตอบสนองต่อสถานการณ์ฉุกเฉินได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ แม้กระทั่งในสถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างประเทศ กองทัพไทยก็สามารถแสดงให้เห็นถึงความเป็นมืออาชีพและความเข้มแข็งทั้งในด้านยุทธวิธีและการบริหารจัดการกำลังพล การจัดการทรัพยากรและอุปกรณ์ทางทหารที่ทันสมัยช่วยเสริมสร้างความมั่นใจให้กับทั้งประชาชนและพันธมิตรทางภูมิรัฐศาสตร์ นอกจากความสามารถด้านการรบกองทัพไทยยังมีบทบาทสำคัญในการรักษาความสงบเรียบร้อยภายในประเทศและในพื้นที่ชายแดน การร่วมมือกับกองกำลังต่างประเทศและองค์กรระหว่างประเทศเป็นส่วนสำคัญที่ช่วยสร้างความมั่นคงในภูมิภาค การฝึกซ้อมร่วมและการแลกเปลี่ยนความรู้ทางยุทธวิธีระหว่างกองทัพไทยกับประเทศเพื่อนบ้านช่วยเพิ่มความเชื่อมั่นและสร้างความสัมพันธ์ที่แข็งแรง นอกจากนี้การที่กองทัพไทยสามารถพิสูจน์ฝีมือในสนามรบจริง ทั้งจากประวัติศาสตร์และเหตุการณ์ร่วมสมัย ทำให้ได้รับการยกย่องจากผู้นำประเทศต่างๆ ซึ่งสะท้อนถึงความสามารถและศักยภาพของกองทัพไทยที่ไม่ได้ขึ้นอยู่กับอาวุธเพียงอย่างเดียว แต่รวมถึงความคิดเชิงกลยุทธ์และการตัดสินใจที่เฉียบคม ในประเด็นความขัดแย้งกับกัมพูชา การจัดการอย่างมีระบบและการประสานงานกับฝ่ายต่างประเทศทำให้สถานการณ์ไม่บานปลาย กองทัพไทยสามารถรักษาสมดุลระหว่างการป้องกันประเทศและการรักษาสันติภาพได้อย่างมีประสิทธิภาพ การเฝ้าระวังและการประเมินสถานการณ์อย่างต่อเนื่องช่วยให้สามารถตัดสินใจได้อย่างรวดเร็วและลดความเสี่ยงที่จะเกิดความเสียหายต่อทั้งประชาชนและทรัพยากร การใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่และยุทธวิธีที่ผ่านการปรับปรุงตลอดเวลาเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้กองทัพไทยมีความพร้อมในการรับมือกับภัยคุกคามทุกประเภท นอกจากนี้ความร่วมมือกับพันธมิตรระหว่างประเทศ เช่นการมีส่วนร่วมในกลไกสังเกตการณ์การหยุดยิง หรือการเข้าร่วมภารกิจด้านความมั่นคงของอาเซียน เป็นอีกตัวอย่างที่แสดงให้เห็นถึงบทบาทเชิงรุกของกองทัพไทยในการสร้างสันติภาพและเสถียรภาพในภูมิภาค การที่กองทัพไทยได้รับการยกย่องจากผู้นำระดับโลก เช่นสีจิ้นผิงประธานาธิบดีจีนเป็นเครื่องยืนยันว่าความสามารถและศักยภาพของกองทัพไทยได้รับการยอมรับในระดับนานาชาติ ไม่เพียงแต่ในด้านการรบแต่รวมถึงการปฏิบัติหน้าที่ด้วยความรับผิดชอบและมีมาตรฐานสูง ความสามารถของกองทัพไทยไม่ได้จำกัดอยู่เพียงด้านยุทธวิธี แต่ยังรวมถึงการพัฒนากำลังพลและการสร้างความเข้าใจในเรื่องการเมืองระหว่างประเทศ การสร้างความสัมพันธ์กับกลุ่มชาติพันธุ์และการประสานงานกับหน่วยงานความมั่นคงอื่นๆทำให้กองทัพไทยสามารถบริหารจัดการความขัดแย้งได้อย่างมีประสิทธิภาพ การรักษาสมดุลระหว่างการใช้กำลังและการเจรจาทางการทูตเป็นสิ่งสำคัญที่ช่วยให้ไทยสามารถรับมือกับสถานการณ์ที่ซับซ้อนได้อย่างมั่นคงและปลอดภัย ทั้งนี้ความสามารถในการปรับตัวและเรียนรู้จากสถานการณ์จริงทำให้กองทัพไทยยังคงเป็นกำลังหลักในการรักษาความมั่นคงและความสงบเรียบร้อยในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้